ถนนดีเกินครับทุกคน ทดสอบการสั่น ตอนนี้ ไม่น่าสั่นนะ เพราะว่า
ไปโชว์มาก
เออ โหดเกิน
ไอ้ที่หมาย
ทางโหดเกิน โอ้ โอ้ ทุกคน โอ้ เรามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เฮ้ย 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 เส้นอะไรเนี่ย อะไร เกิดอะไร โอ้ เส้นทางครับ มีแต่หลุม มีแต่บ่อ โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่ โอ้ เส้นทางสุดๆ ไปเลยครับทุกผู้ชม โอ้ เออ ดีแล้ว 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 โอ้ ดีแล้วครับ โอ้ เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย 22 กิโลครับ แสดงว่ามันต้องเด็ดแน่ๆ เลย คือเขา